สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่าน มาอยู่ที่วัดกำแพงนะครับ เขตบางขุนเทียนเนาะ พามาไหว้ หลวงพ่อไปนะครับ วิหารหลวงพ่อไปนะครับ ผมวัดกำแพงวัดกำแพงเชิญเที่ยวงานประจำปีวัดกำแพงนะครับ วันที่5 ถึง 9 มีนาคมนะครับนี่ มาเที่ยวกันนะครับนี่ วันที่5 6 7 8 9นะครับ5 วัน 5 คืนนะครับผม มาเที่ยวนะครับ งานประจำปีนะครับ5 ถึง 9นะครับนี่มีดารานักร้อง เยอะแยะมากมายนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรา ไปยังมณฑปหลวงพ่อไปนะครับฉันทโลนะครับ เราทำบุญนะครับดอกไม้ธูปเทียนเนาะเข้าวัดเนาะ เราจุดธูปนะครับ บอกกล่าวจุดธูปด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ หลวงพ่อไปด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจุดธูปแล้วก็จุดธูปเลขมงคลไปพร้อมกันเลยเนาะวันนี้เนาะ
ป้าต้องไปเอาธูปเทียน
เราจุดธูปมงคลไปเลยนะครับ สาธุสาธุ
ทิ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะนั่นแหละค่ะ ตรงนี้มันลื่นนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จุดธูปเลขมงคลทิ้งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่ด้านในกันนะครับเราจุดธูปมงคลไปเลยนะครับ
วันนี้คนเยอะแน่เลยจ้ะ ต้องเอาหน้าออกทิ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะนั่นแหละค่ะ
สาธุสาธุ
ตรงนี้มันลื่นนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จุดธูปเลขมงคลทิ้งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่ด้านในกันนะครับ
วันนี้คนเยอะแน่เลยจ้ะ ต้องเอาหน้าออก
เราไป
ค่ะ ไอ้ที่แก้ๆก็ดัง
มี
ติดหลายป้าย
วันนี้เราได้มีโอกาสมาไหว้หลวงปู่นะครับขอหลวงปู่ เมตตานะครับให้โชคให้ลาภให้เลขเรานะครับ เราเขย่าเซียมซีนะครับผมสักหนึ่งเลขเนาะ สาธุสาธุ เลข6นะครับเลข6ขออีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็17นะครับ617นะครับ เราจะ ปิดทองหลวงปู่กันนะครับ ก็ปิดทองหลวงปู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราขอ จุดประจำของเรานะครับก็คือดูเลขที่ องค์ปู่เนาะนี่ สาธุสาธุเดี๋ยวเรากราบขอ โชคขอลาภจากปู่ก่อนเนาะ อันนี้เป็นอัฐิของปู่นะครับ ที่วันนี้เราจะเห็นเลขอะไรนะครับ อันนี้เราอยู่กันที่ หลวงพ่อไปนะครับ วิหารหลวงมณฑปหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อสันทโล เห็นแล้วครับนี่ อันนี้เห็นเป็น อันนี้คือที่เห็นนะครับ เลข1นะครับเลข1เลข5นะครับ15แล้วตอนนี้เป็นเลข2 152นะครับ อันนี้เราอยู่ตรงที่รูปหลวงปู่ไปนะครับจุดที่เราได้เลขประจำวันนี้นะครับ ชัดอยู่เนาะ เดี๋ยวลองส่องไฟ ใครเห็น เดี๋ยวใครเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับช่วยๆกันตีเลขเนาะ เอาที่ชัดๆกระจะตาดีกว่าเนาะนี่ ขอปู่แล้วปู่ให้แล้วก็ ลองเอาไปนะครับเป็นโชคสิ่งด่วนก็อย่าลืมนะครับขอสำหรับงานประจำปีเนาะ วัดกำแพงเนาะปีนี้นะครับวันที่5ถึงวันที่9นะ5 6 7 8 9 5คืนนะครับผม5ถึง9นะครับ5ถึง9กุมภาพันธ์5ถึง9มีนานะ5 9มีนานะครับเดี๋ยวเราไปไหว้รูปจำลองเนาะ หุ่นขี้ผึ้งปู่นี่เราเคยได้เลขมาแล้วนะครับ ก็คือ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ เลขตรงนู้นก็จะมีเลข 414 กับ 404 เนาะถ้าใครจำได้เนาะเลขที่เราเคยได้รับโชคไป เมื่อหลายเดือนก่อนนะ ยังเป็นเลขเดิมอยู่นะครับ นะครับพาทุกท่านมาไหว้แล้วนะวันนี้นะครับไหว้พระเป็นสิริมงคลเนาะได้ไหว้หลวงปู่ไปเนาะพระเกจิอาจารย์แห่ง บางขุนเทียนนะครับผมหลวงพ่อไปฉันทโลนะครับ แล้วก็ได้ไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับขององค์หลวงปู่เนาะได้ทำบุญ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับได้ทำบุญ อ๋อตีฆ้องตีฆ้อง ตีฆ้อง3ทีตีทีไรก็ได้รับโชคทุกทีนะครับเดี๋ยวเราตีกันเนาะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูธูปมงคลนะครับที่เราจุดไว้เนาะวันนี้เราจะได้เลขอะไรนะครับเรียบร้อยนะครับพาทุกท่านมาทำบุญไหว้พระปิดทองหลวงพ่อไปกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูธูปเลขมงคลแล้ววันนี้เราจะได้อะไรนะครับจากที่เราจุดในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นธูปเลขมงคลที่เราจุดไว้นะครับ วันนี้เราได้เป็น548นะครับ548เนาะ วันนี้ได้เลข548นะครับจากหลวงพ่อไปนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดกำแพงนะครับผม548เนาะใครสนใจนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ ถ้าได้รับโชคงวดนี้นะครับวันที่1เนาะ วันที่5ถึงวันที่9ก็มาทำบุญกันได้นะครับที่วัดกำแพงเนาะเขตบางขุนเทียนนะครับ548นะครับเลขจาก หลวงพ่อไปวันนี้นะครับ ครับสำหรับเลขของหลวงพ่อไปนะครับ เลขที่วิหารหลวงพ่อไปเนาะที่วัดกำแพงแห่งนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ตรงนี้นะครับ นี่ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับคนอื่นต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องนะครับแบบคนใหม่ คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองนะครับขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับงวดวันที่1มีนานะครับแล้วก็ถ้าใครได้รับโชคจากที่นี่นะครับวัดกำแพงก็มาทำบุญได้นะครับเพราะว่าที่นี่จะมีงานประจำปีนะครับวันที่5ถึงวันที่9นะครับ5วัน5คืนเนาะ5ถึง9มีนานะครับ5 9มีนา593นะครับผม ไงวันนี้ก็ลาไปก่อนขอท่านได้รับโชคนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราลาหลวงปู่นะครับ